เอาละครับเดี๋ยวปิดท้ายในเบรกนี้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะพาไปดูการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงท้ายๆแล้วเพราะตอนนี้เตรียมรับลมหนาวกันแล้วที่จังหวัดพิจิตรนะครับมูลนิธิ มิราเคิล ออฟ ไลฟ์ นะครับมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิจิตรครับ ที่โรงเรียนบางลายพิทยาคมอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรครับร้อยตำรวจโทดร.มนัสโนนุชประธานมูลนิธิมิราเคิล ออฟไลฟ์พร้อมด้วยนายพยนต์อัศวพิชยนต์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรแล้วก็มีผู้แทนในพื้นที่นะครับร่วมพิธีมอบถุงยังชีพตามโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยร่วมกับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่บึงนารางจังหวัดพิจิตรจำนวน100ชุดถวายแด่พระสงฆ์ในพื้นที่อีก10ชุดจากนั้นก็ลงพื้นที่แล้วครับไปที่หมู่9ตำบลบางลายที่ประสบอุทกภัยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ในการดำรงชีวิตต่อไปซึ่งในคราวนี้เองเนี่ย หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะอุทกภัยยังไม่หมดไปอีกเหรอแต่จริงๆคืออย่าลืมนะครับผมบอกไปหลายครั้งว่าการประสบอุทกภัยเนี่ยก็มีขณะประสบเหตุก่อนประสบเหตุขณะประสบเหตุและเยียวยาในตอนนี้เองเราอยู่ในหมวดเยียวยานะครับอย่าลืมว่าในหลายพื้นที่ยังมีน้ำท่วมขัง
อืม ครับ เยียวยา
ยังระบายออกไปไม่ได้ยังระเหยไปไม่หมดดังนั้นเองก็ยังได้รับความเดือดร้อนกันอยู่นะครับ